สวัสดีค่ะ สิ่งหนึ่งเลยที่แอดมินชอบมาก ๆ ก็คือโมเมนต์ระหว่างคุณพ่อ Babin CEO ของแบรนด์ Bulgari นะคะ ที่โพสต์ถึงน้องลิซ่าเมื่อวานนี้นะ คุณพ่อ Babin มาแสดงความยินดีกับน้องไวมากค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว โดยโพสต์ภาพขณะน้องรับรางวัลจากงาน VMA ผ่านทาง IG พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า อันนี้ขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยเลยนะคะ พวกเราสุดแสนภูมิใจในตัว GBA คนนี้มาก ๆ ที่ได้รับรางวัล Best K-pop ด้วยผลงานเดี่ยวในชื่อเพลงว่า Lalisa และลิซ่าคุณคือไอคอนของคนรุ่นใหม่จริง ๆ ทั้งความสามารถความมุ่งมั่น ความสร้างสรรค์ ความมี passion เปล่งประกาย คุณคือแรงบันดาลใจให้กับแฟน ๆ ทุกคน รวมถึงเราชาว Bulgari กว่า 7,500 คน ที่ฝากบอกผมว่าคุณยอดเยี่ยมมากๆ เป็นไงคะ ไปสุดปะ ไปสุดนะสำหรับคุณพ่อ Babin นะคะ นี่คือ CEO ของแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูอย่าง Bulgari เลยนะ ใครตามคุณพ่ออยู่ก็จะทราบกันดีนะคะ ว่าคุณพ่อ Babin เนี่ยเอ็นดูน้องสาวเรามากๆ คงเห็นน้องเป็นลูกเป็นหลานอีกคนนะคะ แล้วแอดมินก็มองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง business หรอกค่ะ แต่การปฏิบัติการดูแลน้องที่ผ่านมาต่างๆ คือคุณพ่อเขาก็พิสูจน์แล้วนะว่าเขารักแล้วก็เอ็นดูน้องสาวเราจริงๆ แล้วก็ยิ่งล่าสุดมีข้อมูลว่าน้องลิซ่าถูกพูดถึงในงาน VMA ที่ผ่านมาเนี่ยมากกว่า 3.8 ล้าน mention ก็คือเยอะมากนะคะ เยอะที่สุดแล้วสำหรับศิลปินเดี่ยว แถมสร้อยที่ใส่บนคอของน้องเส้นยาวๆจากแบรนด์ Bulgari ก็ถูกพูดถึงเช่นเดียวกันค่ะ กว่า 64,000 mention เลยนะ เลยมีโพสต์ 2 จากคุณพ่อ Babin ว่า ขอบคุณลิซ่าที่ใส่ Bulgari Serpenti High Jewelry ในพิธีมอบรางวัล K-POP ประจำปีนี้ เป็นเกียรติสำหรับพวกเรามากๆ และเธอคือความภาคภูมิใจสำหรับพวกเราทุกคนครับ และนี่ก็คือโมเมนต์ระหว่าง CEO Bulgari นะคะ ที่มาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่านะ ต่อมาค่ะสำหรับแบรนด์ Celine ค่ะ คือแอดมินเนี่ยไปตามดูใน IG หลักก็คือ Celine รวมถึง IG ของคุณพ่อปีเตอร์ แล้วก็คุณพ่อเอดี้ด้วย ก็คือไม่ได้โพสต์ข้อมูลอะไรกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ โดยเฉพาะของคุณพ่อปีเตอร์คือมันไม่มีโพสต์อะไรเลยนะ แต่ว่าใน IG celine.woman ค่ะ มีการอัปเดตสตอรี่พร้อมรูปของน้องลิซ่าลงไป เมื่อประมาณ 15-16 ชั่วโมงที่แล้ว กับแคปชั่นที่ว่า Max up I'm still in Celine ก็คือเนื้อเพลงท่อนหนึ่งใน Pink Venom นะคะ แล้วก็อีกโพสต์ในรูปขณะน้องชูถ้วยรางวัลว่า Jumpsuit with Train Celine โดย Hedi Slimane Made Custom for Lisa ก็คือง่ายๆว่าจัมสูทนี้ตัดพิเศษเพื่อลิซ่าในงานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นไงต่างคนต่างขิงในแบบตัวเองนะคะ ก็สุดยอดนะสำหรับ Celine ก็ตัดชุดให้ลูกสาวมาใส่ในงานนี้โดยเฉพาะอีกด้วย ทีนี้แอดมินขอพามาดูอีก 2 แบรนด์ที่น้องเป็น Ambassador อยู่นะคะ ซึ่งแบรนด์เขามาโพสต์แสดงความยินดีลงทาง IG ด้วยนะสำหรับแบรนด์แรกก็คือ Ajaib นะคะแอปเทรดหุ้นสุดมันในอินโดนีเซีย ที่เขามาแสดงความยินดีกับน้องเราไวมาก พร้อมภาพแล้วก็แคปชั่นที่ว่า Ajaib ภาคภูมิใจในความสำเร็จของลิซ่าในฐานะ brand ambassador ของพวกเราค่ะ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่มาโพสต์วันนี้นะคะก็คือ Chivas Regal ค่ะ เขามาพร้อมภาพแล้วก็แคปชั่นที่ว่า ขอแสดงความยินดีกับลิซ่า brand ambassador Chivas Regal Asia ที่สร้างประวัติศาสตร์เมื่อวานนี้ในฐานะศิลปิน K-POP หญิงเดี่ยวคนแรก แล้วก็ศิลปินเดี่ยว K-POP ที่ชนะรางวัลในงาน Video Music Award ค่ะ และนี่ก็คือความน่ารักของเหล่าแบรนด์ดังนะคะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าของเรานะ คือมันอาจจะมีทยอยมามากกว่านี้นะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องมาติดตามกันต่ออีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ใครชอบเนื้อหาคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย